11 พฤศจิกายน 2567 ปลูกพริกและหัวหอมไว้ด้วยกัน เพื่อประหยัดเวลาการดูแล เวลาเราดูแลรดน้ำก็คือ ถ้าเราปลูกหัวหอมไว้บริเวณนี้ ตอนพริกยังไม่โตหัวหอมก็จะโตไปด้วย ก็เท่ากับ ประหยัดเวลาการดูแล เวลารดน้ำครั้งเดียวก็จะได้ผลประโยชน์ไปด้วยกันเลย หลังจากที่เราเล่าให้ฟังว่าปลูกต้นหอมไว้หลายกระถางนี่ ก็คราวนี้ก็เริ่มขึ้นแล้วนะ แต่รอนานมากเลย เพราะว่าชุดนี้ต้นหอมหัวหอมที่เราเอามาปลูกนี่เป็นหัวหอมซึ่งใหม่นะ ก็คือจะเกิดยากมาก จริงๆแล้วเราปลูกถึง9กระถาง แต่ต้นหอมเกิดแค่4กระถาง บางกระถางก็เกิดแค่2ต้นเอง เนี่ยเกิด1กระถาง 2กระถาง 3กระถาง 4กระถาง อันนี้เป็นกระถางที่ปลูกไว้ตั้งแต่แรกเลยนะ กระถางเก่าแล้วหอมตัวนี้ก็จะเป็นหอมแขกนะ ส่วนตัวนี้เป็นหอมไทย หอมเม็ดเล็กๆแค่นิดเดียว ตัวนี้เป็นหอมแขกก็จะลูกใหญ่มาก แต่รอบนี้หวังว่าก็คงจะ เดี๋ยวจะไปซื้อมาอีกสัก 2-3 กิโล แล้วก็คือจะปลูกลงไปเยอะๆเลยนะ คือเวลาเราปลูกเนี่ยเราก็จะไม่ได้มีกระถางที่เยอะแยะมาก แต่เราก็จะสมมติเราปลูกพริกอย่างนี้ใช่ไหม เราก็จะแซมไปในต้นพริก คือไหนๆก็รดน้ำแล้ว รดน้ำต้นพริกแล้วเราก็คือรดน้ำต้นหัวหอมไปด้วย นี่ ก็จะปลูกอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ ลงไปทุกกระถางเลย แล้วเดี๋ยวก็จะรื้อ นี่พอกะเพราที่เราเพาะชำไว้ติดต้นเมื่อไหร่ เราก็จะรื้อกะเพราเหล่านี้ ทิ้งให้หมดเลย แต่ต้องรอให้ตรงนู้นต้นสมบูรณ์แบบก่อนนะ หลังจากนั้นเราก็จะเอากระถาง กะเพราต้นตรงนั้นจะมาปลูกหอมแบบนี้ ก็คือว่า สำหรับครัวเรือนของเรา ต้นหอมใช้เป็นหลักกว่า ก็เลยจะเน้นปลูกที่ต้นหอมนะ หัวหอม <laughs> อย่างกะเพราเนี่ยเรากินน้อยมาก แต่ว่าเวลาปลูกผักไว้เนี่ยคือผักอะไรก็แล้วแต่เนาะก็ได้ใช้หมดแหละ อย่าง กุ้ยช่ายเนี่ยแทบไม่ได้ใช้เลย แต่ก็ไม่ทิ้งนะ ก็ยังปลูกอยู่เหมือนเดิม เนี่ย ก็คือว่าสาระแหน่เนี่ยน่าจะโดนแดดแรง เดี๋ยวต้องเก็บเข้าไปข้างในละ ก็คือเอามาปลูกไว้กะว่าจะให้โดนน้ำค้างหรืออะไรประมาณนี้ เอาไว้ภายนอกนะ แต่สรุปแล้วอะเหมือนโดนแดดแล้วใบไหม้หมดเลยเนี่ย คือเวลาปลูกผักเหมือนเลี้ยงสัตว์นะ เราว่าคล้ายๆกัน ต้องมีการดูแลเอาใจใส่แล้วก็หมั่นสังเกตเสมอเลย เพราะว่าถ้าเราไม่ดูแลเอาใจใส่ไม่หมั่นสังเกตผักที่เราปลูกเนี่ยก็คือแบบจะตุยไปก็ไม่ได้กินน่ะ เปลืองเวลา เปลืองการรดน้ำ เพราะว่าเวลาปลูกผักเนี่ยไม่ใช่ว่าจะปล่อยทิ้งปล่อยฟ้างนะ ต้องมีการใส่ใจนะ อย่างเงี้ยเราปลูกเพิ่มก็คือจะเป็นดอกไม้ นี่ก็คือต้นขานะ แต่เราก็จะเอาดอกไม้มาปลูกไว้ด้วยเป็นไม้ประดับ ก็คือปลูกไว้ จริงๆแล้วรอบนี้ปีนี้อากาศเปลี่ยนแปลงแล้วก็อากาศร้อนมาก คราวที่แล้วมีฝนก็ฝนแรงจริงๆ ฝนทุกวันทั้งเช้าทั้งกลางวันทั้งเย็น ก็ออกมาดูแลยาก แต่พอเลิกเป็นฝนอากาศหนาวเย็นแล้วอะแต่ระหว่างวันอะก็ร้อนร้อนแบบสุดจริง ก็คือผักก็ไม่ค่อยเติบโต แล้วก็คนออกมาดูแลนี่ก็ออกมายากนะ เพราะว่าจะเจ็บป่วยไข้กันได้เนี่ย วันนี้เราก็ภาพรวมก็ทำคลิปให้ดูเพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวถ้าเกิดผักเราขึ้นแบบเต็มไปหมดบริเวณนี้แล้วนะ เราก็จะมาทำคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่ง บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่